สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกาแฟกกอกค่ะ วันนี้เราก็อยู่ที่โรงงานนะคะ ผลิตหมูยอนะคะ เพื่อที่จะจัดส่ง สิบสอง โรงพยาบาลในจังหวัดสกลนครนะคะ ทำงานนะคะ ทำงานนะคะ วันนี้ นี่ หมูยอนะคะ หนังเป็นหนังนะคะ เนื้อเป็นเนื้อ นี่ หนังเป็นหนังเนื้อเป็นเนื้อ ตัวนี้จะเป็นสูตรเด็ดพิเศษนะคะ เป็นหมูยอเกรด เอ นะคะ จะเป็นหมูยอพริกไทยดำหนังนะคะ ตัวนี้จะไม่มีส่วนผสมของแป้งนะคะ นี่ หมูร่วนๆ หมูร่วนๆ ไม่มีแป้งนะคะ วันนี้ก็จะมีออเดอร์ หมูยอห่อใบตองเข้ามาด้วยนะคะ ใครที่สนใจอยากทานแบบห่อใบตองก็สั่งแบบพิเศษมาได้นะคะ เราจะทำแบบเป็น pre-order นะคะ เพราะว่านิวไม่ค่อยมีเวลานะคะ ในการห่อใบตองเนาะ แต่สั่งเข้ามาได้ค่ะ วันนี้เราก็จะมีการผลิตแบบห่อใบตองนะคะ ลูกค้าสั่งมาพิเศษเนาะ ห่อใหญ่ หมูยอใบตองอันละกิโลนะคะ เหมือนกันแต่จะห่อใบตองนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นยอเกรด เอ ที่คุณกิ ไลฟ์สดทานเมื่อคืนนี้นะคะ เนื้อหนึบหนึบแน่นๆนะคะ จะทอดจะนึ่งจะต้มจะผัด ได้หมดทุกอย่างนะคะ หมูยอของเรา ทอดแล้วไม่กระด้างนะคะ ทอดแล้วจะกรอบนอกนุ่มในนะคะ เนื้อแน่นค่ะ เนื้อแน่น เนื้อแน่นนะคะ หมูยอของเรา หอมหมูนะคะ อร่อย ใครที่สนใจก็สั่งกันเข้ามาได้นะคะ โทรแล้วก็แอดไลน์กันเข้ามาได้ที่ ศูนย์ แปด สาม ห้า หก เก้า เจ็ด แปด เก้า เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ เก้า หนึ่ง หก หก สอง เก้า นะคะ สำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ หมูยอของเราผลิตสดใหม่ทุกวันนะคะ ผลิตปุ๊บส่งปั๊บให้ลูกค้าทันทีนะคะ ไม่มีของเก่านะคะ เราทำผลิตทุกวันนะคะ เราผลิตทุกวัน ส่งของสดของใหม่ให้ลูกค้านะคะ นี่ ใครยังไม่เคยลองสั่งไปทานต้องลองนะคะ หมูยอน้องนิวนะคะ หมูยอสูตรเด็ดพิเศษนะคะ อร่อยเข้มข้นนะคะ หอมพริกไทย หนุบหนับไปด้วยหนังนะคะ แล้วก็เนื้อแน่นๆเลยนะคะ ไม่มีส่วนผสมของแป้ง อย่าลืมนะคะ ใครสนใจก็สั่งซื้อกันเข้ามาได้ ทำงานนะคะ ทำงานไม่ได้ไปไหนเด้อ ไม่ได้ไปไหนนะคะ นี่ สนใจติดต่อสั่งกันเข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ